ตอนไหนมาด้วย แล้วก็ตอนไหนมาของนั่น
ไอตัวยิงจับเสร็จแล้วไปเอาไอ้คอนโฟ จริงนะ
ไม่นานอยู่
ไม่เป็นไร
นี่หมวกใครติดให้หน่อยได้ไหมของใครเอ่ย หมวกผมเหรอ เปลือ เดี๋ยวนี้กำลังกี่เช้า
เลย
มาเลยพี่มาเลยมาเลยมันไม่เสร็จครับ
ได้รับความเดือดร้อนอะไรมั่งตั้งแต่สะพานขาดเนี่ย
เพราะว่าแฟนต้องฟอกไตค่ะ เมื่อวานหมอนัดเมื่อวานแต่ เมื่อวานมาไม่ได้ต้องวันนี้เลื่อนวันนี้โรงพยาบาลตามแล้วลำบากเขาตัดยังไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยลำบาก อันนี้พวกนี้อยู่ข้างในยิ่งไกลกว่า ลำบากต้องมีคนช่วยเหลือ ยังไม่ได้ไปซื้อเลยเพราะว่าไม่สะดวกออกไปตลาดมอเตอร์ไซค์ผ่านไม่ได้ลำบากค่ะ
ทำสะพานชั่วคราวก็แก้ปัญหาในเบื้องต้นนะให้มอเตอร์ไซค์ผ่านไปก่อนตรงนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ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  ดีใจแล้วอย่างนี้ได้ผ่านแล้วถ้าทำเสร็จก็เพื่อนก็ไปได้แล้ว เราก็ไปได้แล้ว ถ้าไม่ทำอย่างนี้ปีนอย่างนี้ผู้สูงอายุขึ้นไม่ได้ เด็กนักเรียนไปโรงเรียนก็ไม่ได้ข้างในลำบาก ถ้าอย่างนี้มีมอเตอร์ไซค์ไปได้ก็ยังโอเคกับพี่
ขอชื่อนามสกุลหน่อยครับ
นี่เหรอชื่อเป็กลินเซห้า
โอเคครับ
ค่ะ
การมหาส่วนตำบลยะรมนั้นได้มอบหมายผมนั้นรองปลัดองค์การมหาส่วนตำบลยะรมครับพร้อมด้วยที่กองช่างนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรวมถึงจิตอาสาทุกท่านนั้นได้มาร่วมกันนะครับเพื่อในเรื่องของการเคลียร์พื้นที่นะครับซึ่งจริงๆนั้นเหตุเกิดเมื่อคืนวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 นะครับทำให้สะพานนั้นชำรุดเสียหายณวันนี้นั้นนะครับในส่วนขององค์การมหาส่วนตำบลยะรมนั้นเราก็ได้อาศัยภาคีความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ร่วมกันในเรื่องของการจัดทำสะพานชั่วคราวซึ่งสะพานชั่วคราวนี้เราจะทำขึ้นมานั้นผมคาดหวังว่าจะให้เสร็จในวันนี้นะครับแต่จริงๆแล้วจะคาดหวังให้เสร็จแต่เมื่อคืนแต่เนื่องด้วยว่าเมื่อวานประมาณช่วง6 โมงเย็นเนี่ยมีฝนตกลงมาอีกระลอกหนึ่งนะครับทำให้ต้องถอนกำลังออกไปนะครับในส่วนของสะพานนั้นก็จะมีความยาวทั้งสิ้น 24 เมตรนะครับความกว้างนั้น 1 เมตรแล้วก็ส่วนความสูงนั้นอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรนะครับซึ่งผมคาดหวังว่าวันนี้อีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าก็สามารถที่จะใช้สะพานนี้ใช้การได้แล้วครับในการใช้สะพานนี้เป็นการใช้สะพานเพื่อชั่วคราว ในระหว่างนี้นั้นในส่วนของอบต.ยะรมนั้นเราก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเพื่อจะได้นำสะพานไวริงเข้ามาติดตั้งสำหรับสะพานไวริงนั้นคาดว่าจะติดตั้งแล้วเสร็จให้พี่น้องพร้อมใช้งานนั้นน่าจะตรงกับวันประมาณวันจันทร์นะครับน่าจะประมาณใช้การได้นะครับซึ่งอันนี้นั้นก็สามารถที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ในระดับหนึ่งครับขอบคุณมากครับ